นี่ สวัสดีครับก็ผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า อืมก่อนที่เราจะไปหาอยู่หากิน นี่ต้นไม้ที่เราส่งให้พี่น้อง พี่น้องถามมาบ่าวเคนถือแทะได้หยังอืม ได้ส่งให้พี่น้องนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเรื่อง ค่าส่งมันแพงพี่น้องจะให้บ่าวเคนมาคิดเรื่องค่าต้นไม้แพงอีกก็กลัวพี่น้องสิบ่ได้ปลูกได้หยัง เพราะว่าค่าส่งในแต่ละที่มันก็บ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
บางพี่น้อง อยากได้แบบเป็นต้นเลยใส่ตะกร้าแบบนี้ ค่าส่งมันก็สิแพงขึ้นไปพี่น้องเห็นบ่
เพราะว่าขอคิดค่าตะกร้าเพิ่มจ้ะ
ครับ พี่น้อง ห้าสิบบาทก็นี่แหละเป็นกำแล้วก็จะมีหัวอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องก็เอาไปใส่กระถางเพาะ ไปแยกเพาะก็ได้ มีหัวบ่เคใส่หัวไว้ข้างล่างพร้อม
อันนี้ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องนี่ แม่นบ่บ่เคน
บ่ได้เป็นต้นเด้อพี่น้องของบ่าวเคนเป็นกำ
<laughs> ใช้คำว่าอะไรอะ เป็นช่อ
เป็นช่อจับเป็นช่อแล้วก็มีหัวข้างในบ่ได้ลงทุนอะไรมากพี่น้องเป็นห่วงเรื่อง
บ่ได้ แม่น ดีกว่า
ลงบ่าวเคนที่ลงทุนมากบ่เรื่องกระถางเรื่องอะไรนี่ครับ แบบบ้านๆแบบนี้แหละพี่น้องบ่าวเคนบ่เคยขาย แต่ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจแบบ ที่ว่าเพิ่นเป็นหัว อันนี้ก็จะเป็นต้นเนี่ยแหละครับ
แต่ตัดใบออกแล้ว
พี่น้องว่าตัดใบออกแล้วแบบนี้ แบบนี้ก็จะถูกเลยแหละ ถูกเลยแหละพี่น้อง เพราะว่าค่าส่งเราใส่ลังส่งได้เลย พี่น้องไปเพาะเดี๋ยวก็เกิดคือเก่าพี่น้องว่า
อันนี้ก็ต้องหลายหัวได้นี่เนาะ
นี่เป็นถุงเลย อืม
ข้างล่างก็จักหัวจักหลายต้นจ้ะ
สองต้น
สองต้นบอก
สองต้น
ห้าสิบบาทคือกัน
สองต้นสามต้นอืมแล้วก็พร้อมหัว
แต่แบบนี้มันจะส่งง่ายจ้ะ
ส่งง่ายส่งง่ายพร้อมส่งไวเลยพี่น้องแบบนี้
จ้ะ
แต่ถ้าพี่น้องอยากได้เป็นใบก็สีช้าหน่อยเด้อครับ เพราะว่าเผื่อต้องใส่ตะกร้าหรือว่ารอลังยาวมา
บอก บอกเคนกำลังสั่ง
ครับผม
กล่องส่งต้นไม้ที่แบบยาวๆเนาะ
ครับ มีน้องถามมาหลายคน ขายถึกได้หยังสิได้หยังบ่าวเคน บ่บ่บ่ได้สำหรับเฮามันก็บ่ได้ถูกเนาะ
จ้า
แล้วเราก็ถือว่าโอเคครับ พออยู่ได้ต้นละห้าสิบบาทต้นละ อืม
แต่บอกเลยพี่น้อง ถุง อย่าว่าต้น ถุงละห้าสิบบาทนี่มัน มันมีทั้ง
<laughs> มีทั้งหัวทั้งต้น
ทั้งหัว ทั้งต้น มันบ่ได้ต้นเดียวจ้ะนี่
อยู่นำกันหัวเพิ่นก็อยู่ข้างในนี่แหละ
นี่
พี่น้องไปเพาะเอาพี่น้องไปใส่กระถางอยากได้สวยสำเร็จซื้อกระถางสวยๆมาใส่เลย
แมนบอกเคนสติ๊กบ่ได้ส่งเป็นกระถางบ่ได้บ่ได้ลงทุนซื้อกระถางบ่ได้ลงทุนซื้อดินจ้ะ
ครับ แม่นพี่น้องพี่น้องห่วงว่าเออ
ห่วง
เดี๋ยวค่ากระทงกระถางอีกอะไร
ค่าดินอีก
บ่เคนส่งไปแบบนี้ครับ
ดินนี่ก็ได้มาจากที่เราขุดเอามาเมื่อวานนี่เนาะ
ในสวน อืม
อืม สวยมากเลยพี่น้อง
อืม แบบเป็นหัวแต่แบบเป็นหัวพี่น้องสิได้เร็วอยู่ เพราะว่าบ่าวเคนบ่ต้องรอลังยาวกับตะกร้าแต่ถ้าว่า
แมน
น้องอยากได้เป็นต้นเลยไม่ต้องรอรอลังที่บ่าวเคนสั่งมายังไม่มาครับ แล้วรอตะกร้าแบบนี้ เอาใส่ตะกร้า น้องบางคนอยากได้เป็นเป็นต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่พร้อมปลูก
แม่นมันพร้อมปลูกจะเข้าใจพี่น้องอยู่ถ้าแบบเอาเป็นหัวหรือแบบตัดใบออกเผื่อมันแตกเนาะ
ครับเผื่อมันแตก
ก็เข้าใจพี่น้องอยู่จ้ะ
แต่มันก็แตก แตกเหมือนกันแตกสวยเหมือนกัน
แม่น
คนก็อยากได้เป็นตะกร้าใส่ตะกร้าไปบางทีก็ตะกร้ากบอีกชั้นนึงมันจะแพงตรงที่เรื่องค่าขนส่งนี่แหละพี่น้อง
จ้า
ค่าขนส่งมันค่อนข้างแพงต้นไม้ครับต้นไม้แพงแพงแน่นอน บ่าวเคนก็เลยออกมา บอกพี่น้องก่อนว่านี่บ่าวเคน ห้าสิบบาท
ส่งแบบนี้
ห้าสิบบาทบ่าวเคนอืมได้ส่งให้พี่น้อง
ได้แบบนี้ จ้า
เพราะว่าค่าส่งมันแพงอยู่แล้ว
อาจจะ บอกเคนอ้างจักถุงนึแต่ว่ามันบ่ได้แบบนี้กูถุงได้พี่น้องมันก็แล้วแต่เนาะบางบางต้นก็อาจจะต้นเดียวแต่ข้างล่างหัวหลายๆนี่นี่บางทีก็อันนี้จักต้นบอกเคน
ครับ
สองบ่
สอง สองต้นสามต้นพร้อมหัว
จ้า <laughs> สองสามต้นพร้อมหัวนี่พี่น้องบางทีอยู่ประมาณนี้เด้อจ้ะ
ประมาณ
บางต้นถ้าต้นใหญ่แหงกับต้นเดียวเนาะ
อืม
อันนี้เด้นี่มีต้นน้อยแซมพี่น้องต้นเดียวต้นใหญ่แต่มันมีต้นน้อยแซมแบบนี้จ้ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะ
อืม
อืมนี่ห้าสิบบาทนี่ก็มีต้นน้อยแซมอีกแบบนี้ค่ะมีต้นใหญ่ต้นเดียวกะ
ครับ อืม อย่างที่พี่น้องว่าแหละ
บอกเคนเสาติ๊กกับ อ่องแหงเนาะ
ครับได้ลงเฮง
อ่องอ่องแหงไปคุดจ้ะพี่น้องอ่องแหงไปคุดดีกว่าถึกทำลายเนาะพี่น้องก็ได้เอาไปปลูกจ้ะราคานี้ก็โอเคอยู่จ้ะ
โอเคอยู่สำหรับบ่าวเคนแล้วก็ นั่นแหละมันไปหนักค่าขนส่งพี่น้องหนักค่าขนส่งครับ
จ้า แต่ก็นิดนึงแบบนี้
อยากพี่น้องได้ปลูก
จ้า ไปบัดนี้พาพี่น้องไป
ครับเดี๋ยวจะพาเขาไปหาอยู่หากินต่อคือเก่าไปครับเดี๋ยวเราไปหาอย่างกันเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
หาอยู่หากิน จ้า มาจ้าพี่น้อง ถึงบ่หาอยู่หากินเฮาแล้ว
ได้เวลาตัดหน่อไม้แล้ว
กลับไปค่อยไปแพ็คบอลสีน้ำบอกกินเนาะ
ครับผม
หน่ออ่อนเลยใหญ่มาก
อืม
พี่น้องแผลสวยๆอ่อนๆมีดคมนำเลยจ้ะ
นี่แต่ฝนไม่ตกเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานฝนตกเฮ้มืดมืด
จนบ่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินอย่างเนาะ
ครับ
บอนสีกะ ไปเอา ตากฝนไปเลย <laughs> พี่น้องเป็นห่วงอยู่ ว่ามาถึงก็เฝ้าอาบน้ำกินยาจ้ะ
หน่อใหญ่มากสติ๊ก
แม่นจ้ะ
นี่
ว้าว
หน่อใหญ่
เห็นบ่พี่น้อง
ดินโอบ
<laughs> ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะมันสี ยังเห็นความเปียก ชุ่มชื้นอยู่ แต่บ่พอเป็นน้ำไหลแห้งพอได้พาพี่น้องยกกระดุ้ง ยกยอ ว้าว มันใหญ่มากเลยนะจอร์จ
ยอดเนื้อแน่นๆ สาวติ๊กเปิดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องใช้เสียมเปิด มันจะได้ตัดง่ายๆ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานำเนาะ
จ้า อืม
เนาะ เอาแล้วก็ต้องถมจ้ะถมทุกครั้งเด้อบอกเคนสติ๊กฮะเวลาหาหน่อไม้จ้ะ
ครับ
แต่
จะได้ออกอีกให้เราหาอีก
แม่นจ้ะแต่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ถมในคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
<laughs> ครับ
หลังคลิปแล้วบอกเคนสติ๊กก็สิมาไล่ถมจ้ะ เวลา
อืม
ตัดหน่อไม้กลับไปนี่พี่น้อง ด้วยความที่บอกเคนใช้แรงแขน
อืม
ปวดแขนที่หนามเคยฝังอยู่เนาะ
โอเค
บอกถ้าพี่น้องจำได้บอกเคนเคยบอกพี่น้องว่าเคยถึกหนามปาล์มมันหล่นใส่พี่น้องก้านทางปาล์มมาจ้ะ แล้วหนามมันฝังเข้าไปใน ในผิวหนังนะบอกเคนเนาะ
ครับ
แล้วมันก็เกิดการอักเสบบัดนี้พอมันหายอักเสบเลยบอกเคนก็ไม่ได้ไปหาหมอบัดนี้ วันดีคืนดีมันก็อักเสบขึ้นมา แล้วมีอยู่มือนึงไปหาหมอหมอบอกนั่นไหนบอกเคน
มันผ่าไปได้
มันอยู่
มันอยู่ติดกับเส้นเลือด
เส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่ มันอยู่ได้แบบนี้ มานานแล้ว ให้มันอยู่ต่อไป
<laughs> ได้ยินเนาะพี่น้องชัดเจนเนาะ คุณหมอแนะนำมันอยู่กันมานานแล้วอย่าเอามันออกเลยวะหมอแม่นดอกคุณหมอว่ามันอยู่ในใกล้เส้นเลือดใหญ่
มันใกล้เส้นเลือดไง
แล้วมันก็ไม่ได้อันตรายอย่างมากมายแต่เวลาอักเสบค่ะกะ
มันปวด
มันปวดก็หายามากินแก้อักเสบให้มันหายอักเสบมาจ้ะ สติ๊กถอยหลังเด้อพี่น้องตอนนี้ขออภัยด้วยจ้ะถ้าลายหูลายตา เพราะว่าบ่าวเคนต้องใช้ กำลังแขนจ้ะเวลาตัดหน่อไม้นี่กดลงไป มันก็เลยให้แบบ มันไปกระทบกระเทือนอะไรเนาะมันเลยอักเสบอยู่ตรงไหนบ่าวเคนให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ ตรงไหน
นี่
นี่บ่าวเคน
ปูด
โอ้นี่บ่าวเคนจะติ๊กลืม
เดี๋ยว นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ มันจะปูดปูดอยู่ในเนื้อข้างในเลย
เนาะ
มันเป็นหนามปาล์มที่มันแทงเข้าไป
นี่ วันดีคืนดีมัน มันก็
เฮ้ยมันบวม
นี่นี่นี่ถ้าเบิ่งดีๆ มันจะเป็นนูนๆขึ้นมา
นี่นี่นี่นะพี่น้อง
เนี่ยน้องเห็นวะ
สังเกตตรงนี้นะครับ
เห็นดิ
เห็นดิ
เห็นดิเห็นวะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ตัวนั่นน่ะ
เห็นดิ
มันคือหนาม
มันติดกระดึกกระดักกระดึกกระดักเกเลย
ดิ
มันคือหนามที่มันฝังมานานแล้ว
บางทีมันอักเสบแห้งๆอ่ะพี่น้องมันปูดขึ้นมาแบบสติว่าเอา เอาอย่างนะเอาเข็มบุ่งแม่ว่า ไปหาหมอตอนปูดปูดเพื่อนก็มันผ่าบ่ได้มันอยู่ติดเส้นเลือดมันอันตราย
มันติดเส้นเลือดใหญ่
โอ้ยพี่น้อง ป๊าดเพื่อนน่ะบุ่งมันออกตาอ่อนโซนแต่หน่อยใหญ่ๆเด้อจ้ะนี่
อืม
เอาตัดบ่เคน
ใหญ่งามๆ
โอ้ยตากล้องกับสิถ่ายในไหนเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อ คือถ้าลงไปนี่ก็คือ เป็นมันเป็นอีกแต่พักนึงแต่พักนึงคืออีกชั้นนึงเนาะ เดี๋ยวสติ๊กจะค่อยแพนกล้องไปยังพี่น้องลายตา อ่ะ ตัดเลยจ้า อุปสรรคอะ นอกเหนือจากเจ็บแขนแล้ว <laughs> ค่อยๆเอ็ดไปค่อยๆสู้กันไปจ้ะ หลังกับกระดูกงอกระดูกคด พร้อมผ่าคือกันถ้าเอ็ดนักแหงกะ แขนกับหนามฝังอยู่ ในตัวนี่มีแต่หนามด้วยนี่
ในหัวแห้งหลายแบบ
ในหัวแห้งหลายพาไปหาหมอแต่ละมือพี่น้องเอ้ยถึง การทางฟาดแต่ฮัดเอ็ดใหม่ๆฮัดฝึกงานใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
พากันมาจากโรงงานแล้วมามาทำงานสวน งานใต้แผนกผู้หญิงนี่มันนักอยู่แต่มันบ่อันตรายมันบ่ค่อยอันตรายคือผู้ชาย ผู้ชายมันเคี้ยวปาล์มเนาะ มันต้องลบกิ่งก้านทางที่มีหนามนะบอกเคนเนาะบอกเคนลบประทันบอกเคนเป็นพระเอกใส่แขนรับเลยพี่น้องคือภาพบุกบอก
นี่มันถึกหัวเนาะ เขียนกันเลย
เอ็ดมือกากบากไว้เลยเต็มเต็มแขน ฝังเท่าคู่มือนี่ จักเหลี่ยมมือเนี่ยไปเอาออกค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดพี่น้องเดี๋ยวมีหนึ่งในสิบเอ็ดคือสิบสองมันบ่ออก
มันบอกออก
คุณหมอเมื่อยคว้านหาเลย
ออกได้แค่สิบเอ็ดเล่ม
สองเทื่อเนี่ยเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
สิบเอ็ดเล่มออกแล้วเลยมันอักเสบ ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเราบอกว่า มันยังอยู่มันยังบูเบิด
ผ่าเลย
ผ่าอยู่โรงพยาบาลอีก สิบเอ็ดเล่มมาออกจากอนามัยพี่น้อง เล่มบัดนี้มันบ่หายมันปูดขึ้นมาอีกคือว่านี่แหละจ้ะไปโรงพยาบาลบัดนี้ห้องฉุกเฉินผ่าให้อีกหาบ่เจอ
ผ่าก็ผ่าสดเด้อผ่าหนานี่ เคยจะยาจะเชื่อ
<laughs> หาบ่เจอบัดนี้บัดวันนี้ขึ้นที่มันขึ้นมาอีกไปหาหมอเอ็กซเรย์เบิ่งมันยังอยู่แต่มันอยู่ติดกับ
เส้นเลือด
เลือดหมออันตรายพอบ่ผ่าออกให้ดอก ให้มันอยู่ต่อไปคุณหมอว่าแต่ยังหัว อุ้ยหนอนี่อ้วนหนาเลยบ่เคน หนอเดียวนี่แกงโพเลยได้นี่ หาทิศทางดูขึ้นยาก
เนี่ย
อืมเอาเข้ามุมนี้ฮึบ ทางนั้นเข้าบ่ได้เข้าทางนี้นั่นแหละ เอาละ อาจจะตัดอ่อนเกินไปก็อย่ามัน มันตามลักษณะของ หน่อไม้มันตัดยากนะจ๊ะ ฮึบนี่ วนตะปุอยู่ โอ้หนอนี่สติ๊กว่ามันแมงบ่บ่เคน
น่าจะมีสติ๊กนี่
เนาะ
มันกินตรงนี้
แมงได้แบบนี้ เบิดสุมนี้แบบนี้ ลงไปนี่ค่ะ นี่ มันมีอยู่หน่อนึงจะอยู่ข้างล่างค่ะ
อืม
บ่เคนตัดขึ้นมาก่อนหน้าเลยเนาะบ่เคนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสุ่มนี้เราได้หน่อยได้หลายสำใดจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายหลาย สุ่มนี้จ้ะ สุ่มเดียวเลยมันมีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่จ้ะพี่น้อง มาอีกสุ่มหนึ่งแล้วจ้ะมาถึงแล้วเปิดไว้เรียบร้อยแล้วฝนตก พากันลบฝนจ้ะ ฝนลบฝนบ่เคน พักเนาะบ่ลบฝนเนาะรอดไหม
รอด
ตรงไหนเห็นเปียก โอ้ยพี่น้องนึกว่ามันสิบตกแล้วมือนี่ ตกคือเก่า
คือเก่า
ไปไปเฝ้าตัดแล้วเฝ้ามือจ้ะบัดนี้ นี่นะ หน่อไม้ก็ได้สุ่มต่อกันเลยจ้ะนี่ค่ะหลายหลาย
อุตส่าห์เปิดไว้เรียบร้อย
ต้องลบฝนก่อน สติ๊กว่ามันบ่มีทีท่า สิหยุดดอกสติ๊กว่าพอมันได้ตกเลยเนาะ
นี่เมื่อวานตกทั้งวันเลย
มันอาจสิบ่ได้แหงแต่ว่ามันลิน ฝนปล่อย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 
บ้านพี่น้องก็ ตกคือกันเนาะหลายที่
ยังบ่
ยังหน่อยนึงจ้า
ยัง โอ้ยอุปสรรคพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็ถึกมื้อนี้ก็ถึกเอา ทางไหนบ้าง
หน่อน้อยๆนี่ออกก่อน
จ้า ฝนจ้าหยุดให้แน่ จักห้านาทีสิบนาทีแน่จ้า แต่ว่าอยู่ใต้สุมไผ่นี่บ่ค่อยถือปานไหนเนาะ
แม่นจ้ะ
สุมไผ่มันหนา
โอ้
บ่เกณฑ์เอาเอาคือเก่าอย่างมัน นี่ไอ้นี่มันยังอยู่
อืม
นั่น ยังได้อยู่ ทางไหน ทางนั้นจ้า สู้
อ่า
เพื่ออนาคตของครอบครัวเราสู้ๆเหนื่อยวันนี้ พรุ่งนี้ก็เหนื่อย <laughs> แน่ๆเอาหน้าสบายเลยเนาะ ความเหือแหงยังเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันไปจ้ะ โอเคนอน นอนนี่ก็อ้วนอ้วน สู้กันไปความเหือแหงยังหลาย บาเอ็ดบ่ได้แก่โตมาแล้วก็บ่เอ็ดตบพี่น้อง ถึงเวลาพักเฮาก็พัก นี่ไป ข้างนอกจ้ะบัดนี้ ฝนเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆจ้ะ มันบ่มีที่ลบแล้วมีอย่างเดียวคือรีบตัดและรีบกลับจ้ะ มาหาอยู่หลังบ้านจ้ะนี่ค่ะ สู้ๆบอกเคน ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์เนี่ยจ้ะพี่น้อง โอ้ยถือกล้องเฮา ฝนก็ได้
อืม
เดี๋ยวค่อยเอากระสอบไปไล่เก็บเนาะ
จ้า
นี่นะ มันดีนอยู่ในไม้ก็ได้ ระวังด้วยจ้ะ ระวังมือมันอย่างละ เราติ๊กถึงมือค่ะเกี่ยว ตรงที่เฮาถางแบบนี้จ้ะมันคม มันบาดเอาหลังมือสาวติ๊ก เป็นแผลเลย อืม สวยมากเนาะ โอเค อีกหน่อนึงบ่หรือสองหน่ออันนี้มันหน่อแห้งบ่บ่เคียหรือหน่อใหม่
หน่อไม้
หน่อใหม่เนาะ มันคล้ายๆกันกับหน่อที่มันแห้งตายของปีที่แล้วกับหน่อนี่ ต้อง เอามีดจิ้มเบิ่งบางเทื่อ นี่ รวบรวมยอดกันจ้ะบัดนี้ว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด มาพี่น้อง นี่
ผลงาน ผลงานของเรา
กลุ่มนี้
ตรงนี้จากกลุ่มที่แล้ว
อันนี้กลุ่มที่แล้ว
หน่อใหญ่กับหน่อน้อย
นี่
อืม อันนี้ก็จะได้เวลาเมื่อแล้วอยู่ใต้ฟ้าสิกลัวอะไรกับฝนเนาะพี่น้องเนาะ
เมนหลังสู้ฟ้าอยู่แล้วบ่ต้องย่านแดดย่านฝน
<laughs> ตอนนี้ก็จะพากันเมื่อแล้วครับอาบน้ำอาบท่า
จ้า
อืมสู้ๆครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปฝนมา